เรียนปปชที่เคารพครับ สัปดาห์ก่อนผมเห็นปปชนะครับเร่งให้คุณพิธาเนี่ยยื่นบัญชีทรัพย์สินนะครับ ซึ่งอันเนี้ยผมขอชื่นชมนะครับว่าทำถูกต้องแล้วกฎก็คือกฎครับ และทางคุณพิธาเนี่ยก็ได้ยื่นไปแล้วนะครับ ผมแค่อยากจะขอแนะนำนิดเดียวเท่านั้นเองครับ ซึ่งก็คือว่าทางปปชเนี่ยเร่งตรวจสอบคุณพิธานะครับ ซึ่งเป็นว่าที่นายกคนต่อไปใช่ไหมครับ แค่อยากจะเตือนความทรงจำนะครับว่าอย่าลืมตรวจสอบนายกคนเก่าด้วยครับ ที่ยังคงรักษาการอยู่ครับ เพราะว่าพวกเราเนี่ยไม่เห็นบัญชีทรัพย์สินของพลเอกประยุทธ์เนี่ยมาหลายปีแล้วนะครับ รวมไปถึงอีกหลายคนครับ ที่ตั้งแต่ตอนนู้นเนี่ยได้รับการยกเว้นไว้นะครับว่าไม่ต้องเปิดบัญชีทรัพย์สิน รวมไปถึงรัฐมนตรีและก็รองนายกรัฐมนตรีนะครับของกระทรวงต่างๆด้วยครับ เพราะว่าฝ่ายรัฐบาลเนี่ยเป็นผู้บริหารเงินแผ่นดินใช่ไหมครับ เป็นแสนล้านเป็นล้านล้านบาท เราเนี่ยจะได้ทราบว่ามีใครทุจริตหรือไม่ อันนี้เนี่ยผมไม่ได้หมายถึงแค่รัฐบาลชุดนี้นะครับ ทุกรัฐบาลควรถูกตรวจสอบอย่างละเอียดอยู่แล้วครับ และโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยผมคิดว่านะครับ ไม่ควรเช็คแค่บัญชีของรัฐมนตรี หรือว่านายกรัฐมนตรีนะครับ เพราะว่าถ้าจะมีการทุจริตหรือว่าคอร์รัปชันจริงๆเนี่ย คงไม่มีใครบ้าให้โอนมาเข้าบัญชีตัวเองใช่ไหมครับ อาจจะไปเข้าบัญชีครอบครัวแทน เช่นคุณพ่อคุณแม่ พี่น้องหรือว่าลูกเป็นต้นครับ หรือแม้กระทั่งนอมินี เช่นเลขาหรือว่าคนขับรถเป็นต้น จริงๆ คนเหล่านี้ควรถูกตรวจสอบทุกคนนะครับ เรื่องทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยผมเชื่อว่าทุกคนเห็นด้วยเหมือนกันว่าประเทศไทยเรามีปัญหาจริงๆนะครับ แล้วก็เคสนาฬิกายืมเพื่อนด้วยนะครับ เพราะว่ามันหลายปีแล้วครับ ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยยืมมา 22 เรือนด้วยกัน ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันเช็คง่ายมากเลยนะครับ เพราะว่านาฬิการะดับนี้เนี่ยจะมีเขาเรียกว่า serial number ครับ แค่เอา serial number เนี่ยไปถามเจ้าของแบรนด์ก็รู้แล้วนะครับว่าผลิตวันไหน ขายให้กับใคร สมมติว่าผมเป็นผู้ซื้อ ผมใส่เล่นประมาณสัก1 ปี ผมขายต่อ สมมติว่าใน A นี่ซื้อไป แล้วไปให้ B เนี่ยยืม ยังไงก็เช็คได้ครับ เพราะว่าสุดท้ายเนี่ยมี serial number ครับ ส่วน part สุดท้ายเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าเป็นหน้าที่ของปปชหรือเปล่านะครับ อย่าลืมตรวจสอบบัญชีทรัพย์สินของสวทั้ง 210 คนด้วยครับ รวมไปถึงกกต สตง กสม ผู้ตรวจการแผ่นดิน ศาลรัฐธรรมนูญ ก็คือองค์กรอิสระทั้งหมดนั่นเองครับ และสุดท้าย อย่าลืมเปิดบัญชีทรัพย์สินตัวเองครับ